วัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของเจดีย์ชัยมงคล อนุสรณ์ที่แสดงถึงชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในสงครามยุทธหัตถี โดยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แต่ด้วยกาลเวลาทำให้เจดีย์ชัยมงคลทรุดโทรมลง อีกทั้งยังได้รับความเสียหายจากน้ำมือของกลุ่มคนร้ายที่ลอบขุดเข้าไปขโมยสิ่งของมีค่า จนเกิดเป็นโพรงขนาดใหญ่ องค์พระเจดีย์แตกร้าว เอียงทรุดไปทางทิศตะวันตก 3.72 เมตร ซึ่งจะพังทลายลงมาเมื่อใดก็ได้ กระทั่งปี 2522 เป็นต้นมา กรมศิลปากรได้ทำการบูรณะครั้งใหญ่ เสริมโครงสร้างและฐานรากขององค์พระเจดีย์ให้แข็งแรงยิ่งขึ้น ปัจจุบันเจดีย์ชัยมงคลยังคงตั้งตระหง่าน ได้รับการดูแลพัฒนาเรื่อยมา เพื่อให้สมคุณค่ามรดกโลก